โอ้ยเต็มปอดดิเว้ย รีบเต็มปอดดิ สดชื่นปะพอ แก๊งเมื่อไหร่จะเจอวะเนี่ยโทรหาเพื่อนเลย โอ้ยเหี้ย หม้อแปลงระเบิดอีก อ้อยเหี้ยไฟดับอีกชิบหาย โทรไม่ได้ นั่งรอไฟมาอีก ชีวิต ไปไหนดีวะเนี่ย เหลือตังค์50 บาท ดูราคาตลาดโลกกัน น้ำผึ้ง45ไปน้ำผึ้งดูแล้วกัน เพราะว่า น้ำผึ้ง เคยซื้อมีดมา เคยซื้อมีดน้ำผึ้งมา
อะไร
โทรไปไม่รับบ่เมื่อกี้ มีเด็กเหรอ
อะไรไม่มีสัญญาณรับได้ไง มึงโทรมาได้ไงว่าไม่มีสัญญาณ
อ๋อ ก็เมื่อกี้หม้อแปลงระเบิด อยู่ไหนวะ
อยู่ ร้านขายไอติมเหรอ
ตรงไหนอะ
ไม่รู้โจ๊กเกอร์มันขายอยู่
ได้เบาะแสแก๊งบ้างไหมอะ
เหมือนเห็นอยู่แวบๆว่ะ
แถวไหนอะ
แถวน้ำผึ้งอ่ะ
วันนี้เริ่มเจอเบาะแสแก๊งแล้วใช่ปะ
เออ
เราได้เข้าไปทักอะไรปะหรือยัง
อะไรนะ
ได้เข้าไปคุยว่าใช่หรือเปล่ายัง ได้เข้าไปทักทายอะไรปะ
จะทักได้ไงไม่รู้จักแต่แม่งต่อยเอา
ดูทรงน่ากลัวไหมแก๊งนี้
เออ เอ้ยเหมือนเห็นแวบๆอีกแล้วอ่ะ
อยู่ไหนวะ
แถวที่โพเซสอ่ะ
ข้างล่างเหรอ
ข้างบนเลย
แถวนั้น
ตรง ลงแถวโรงเรียนนารีลำพึงอ่ะ
อ๋อไอ ข้างล่างกลางๆอะนะ
เออ
ที่ซื้ออุปกรณ์นะ
เออ
เดี๋ยวลองแวะไปดูกัน โอเคเจอกัน มึงอยู่นั่นเหรอ
เออ
ได้ได้ โอ้ยเงินเก็บรถเกงไม่มีเลย
ฮัลโหล
อยู่ตรงไหนวะ
อยู่ตรง R32 อ่ะ
R32 เหรอ ฝั่งนู้นหรือเปล่าเนี่ย ไหนวะอ๋อ โอเคโอเค
เป็นไงเนี่ยมาเห็นบ้างนะ
เจอละ ไหนวะเบาะแสพวกไหน
นี่ไงใช่ป่าวะ
แก๊งเหลืองๆนะ
ลองไปดูดิ
เดี๋ยวลองไปถามกัน เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเรียกเขามาคุยกัน มึงว่าคนไหนนะคนไหนดีวะ คุยเรียกคนไหนดีวะ คนไหน
คนนู้นถือค้อนนะอย่าไปคุย
มึงว่าคุยกับคนไหนดีทรงคนไหนน่าจะแบบอันนี้ น่าคุยกูให้มึงเลือก3คน
คนโน้นแล้วกันไหม
คนนู้นโอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุยกับคนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับผม
สวัสดีครับว่าไงครับ
ขอคุยด้วยหน่อยได้ครับ
ได้ครับได้ได้
แป๊บหนึ่งนะครับผมทำธุระแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับผมมีธุระด่วนกว่า ผมมีธุระด่วนกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ด่วนยังไงครับ
มานี่ก่อนครับ
สวัสดีครับว่าไงครับว่าไงครับ
อันนี้แก๊งอะไรเหรอครับ
เอ็งมาสกีครับผม
อ๋อ เฮ้ยเพื่อน
มี
มีอะไรมีอะไรกับพวกผมไหมอ่ะ
เจอแล้วอ่ะ
แก๊งเนี่ยมะ
ทำไมครับมีอะไรเหรอ
พวกคุณเปรี้ยวเหรอ
ก็ไม่เปรี้ยวนะก็ชิมได้นะครับเนี่ย
รออันนะทาบ้าง
พูดมากครับคุณมีอะไรพูดมาเลยครับ
เฮ้ยคุณลืมผมเหรอผมมาตามหาแก๊งคุณเลยนะเนี่ย
เอามาตามหาแก๊งผมทำไมอ่ะ
ก็ผมมีหมายเรียกตัวมาอยู่แก๊งคุณไง
เอามีหมายเรียกตัว
ใครส่งคุณมา
ใครส่งมาครับ
คุณลุงค็อกเทลอะครับรู้จักเปล่า รู้จักลุงค็อกเทลอะครับ
นะครับ
อ๋อเนี่ย
เขาส่งผมมาครับ
เดี๋ยวผมเรียกหัวหน้าแก๊งแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ครับ
ผมจะรู้ยังไงว่าคุณฝีมือเป็นยังไงอ่ะคุณจะมาขออยู่แก๊งผมอ่ะ
คุณจะลองก็ได้ครับ ผม เป็นนัก เดินสายต่อยนะครับ
ผมเรียกนะครับ
เอ้ยเขามีอาวุธ
นะครับ
รอแป๊บ
เขาถือค้อนด้วยนะ
คุณต่อยน้องผม ก่อนไหมอ่ะ
คนไหนครับ
ไปครับ จัดการดิ
ถ้าผมชนะผมได้อะไรครับ
ได้ เข้าแก๊งพร้อมใส่เสื้อแก๊งของผม
ได้ครับ มา
เอ้ยเดี๋ยวต้องรอหัวหน้าแก๊งผมมาก่อนดิ
อ๋อได้ครับ
คุณจะมาต่อยกับลูกน้องกระจอกก็แก๊กอย่างพวกผมไม่ได้
โอเคครับผมจะรอหัวหน้าคุณแล้วกัน
แต่รอหัวหน้าผมมาแป๊บนึง
ครับ
2,000 years later.
นี่ครับหัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊งอยู่นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับติดต่ออะไรอะไรครับ
ใช่ที่เรียกใช่ลุงค็อกเทลไหมครับ
อ๋อจัสตินเนี่ย
ครับผม
ว่าไงน้องรัก
ผมมาตามหาแก๊งนี้ครับ
มาแล้วเหรอเป็นไงบ้าง
ก็สบายดีครับ ผมมีเพื่อนมาด้วย
ไหนเพื่อนเองคนไหน
เขาบอกไปขายน้ำผึ้งเดี๋ยวผมไปเรียกมาก่อน
โอเคไปตามมาไปตามมา
ต้องตีแสนตีเหรียญ
อะผมโทรตามก็ได้นี่หว่า ฮัลโหล
ฮัลโหล
มาเจอร้านน้ำพุหน่อยดิ
ร้านน้ำพุไหนวะ
ตรงที่นี่แหละลานข้างหน้าน้ำพุเนี่ย
รีบไปขายของมั้ยกำลังไป
เออมาไวๆเลย
จะถึงละ
โอเค รอแป๊บนึงนะครับลุง
ได้
โอเคครับ
เป็นไงบ้างสบายดีนะ
สบายดีครับลุงสบายดีด้วยครับ
สบายดีครับ
ผมตามหาโคตรนานเลย เมื่อวานผม
อย่างเงี้ยครับแก๊งมันลึกลับหน่อยก็ต้องหายากนะครับเรื่องปกติ
ตามแบบ ทั้งวันทั้งคืนอ่ะผมมีของมาฝาก
<laughs> อ่ะไหน
ลุงเลขเลยครับ กระเป๋าลุง
249ครับ249ครับ สุดยอดมันต้องอย่างนี้
โอ้โหของมาฝาก
มันต้องอย่างนี้
นี่ครับเพื่อนผม
เสียงคุกเสียงตารางมันต้องเอามาอย่างนี้
ชื่อช็อกโกแลต
สวัสดีครับ
ชื่อช็อกโกแลตเคยเป็นน้องไอ้เจ็ดเงา
สวัสดีครับ
ต่อยยังไงต่อยไม่เป็น มันต้องต่อยวะ
ผมต้องเข้าแก๊งต้องทำอะไรบ้างไหมครับ หรือว่าไปใส่ชุดแก๊งได้เลย
เรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกับทางแก๊งเลยผมก็ไม่อยากจะนี่นะเดี๋ยวไว้ปรึกษาทางแก๊งก่อนถ้าตัวเองสองคนจะเข้าแก๊ง ต้องฝ่าด่านและบททดสอบไปได้ให้ได้นะ
ได้ครับ
เพื่อเตรียมพร้อมกันหรือยังล่ะ
พร้อมครับ
งั้นผมให้เวลาเตรียมพร้อมสักวันสองวันแล้วกันนะยังไงก็ค่อยมาเจอผมตรงนี้
เตรียม เตรียมสูตรไว้ให้ดีๆครับ
ได้ครับ
หนักนะผมบอกไว้ก่อนหนักนะถึงแม้จะเป็นน้องที่เจอกันเมืองอื่นก็ต้องรับบททดสอบให้ได้นะ
ผมมาตามหาเลยนะ ได้ครับ
ก็ยินดีต้อนรับที่น้องรักกลับมาไงก็ไว้เจอกันเดี๋ยวผมต้องทำธุระต่อแล้ว
โอเคครับงั้นผมทำงานรอก่อนนะครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ โอเคครับผม
ลุงผมขอปินโตด้วย
ครับผม
เกียนยาวเขียนมุ้ย
373 เอาสองอันก็ได้
ไป
เรา
ไป
ไม่ต้องต่อยอะ
ไม่ต้องขอบอกเดี๋ยวค่อยทำบททดสอบเอ๊ะต้องขอเบอร์ไว้ก่อน
ตอนนี้ว่าจะหาทุนอยู่แล้วก็
เองเรียกอะไรมุ้ย
มันมีคาสิโน
373ครับ
ลุงผมขอเบอร์ไว้หน่อยครับ
ผมเลข85เอ้ยเบอร์ 85004ครับ
ครับ
อืม
มีปิ่นโตกี่อัน
อะไรนะลุง
มีปิ่นโตกี่อัน โอเคน้องรักรู้เรื่อง
ครับ
ครับผม
ถ้าพร้อมเราก็โทรมานะ
ได้ครับผมได้
ผมมีอยู่สี่อัน
ถ้าพร้อมให้อยู่แล้ว
ผมมีอยู่สี่อันอะ
นี่สุเซียนโอเคพอเหลือเฟือ
ถ้าพร้อมให้อยู่ก็โทรมาได้เลยนะครับ ผมจะได้ใส่ชุดแก๊ง
โอเคครับ ได้ผมให้โทรทักวันสองวันนะยังไงเดี๋ยวผมโทรตาม
ได้ครับ
ผมเรียกเข้ามาเขายังไม่มาเลยอะเอาไงดีลุง
ครับผม
เฮ้ยไป airdrop กัน
ก็ใจเย็นดิรอเอาเดี๋ยวเข้ามา
ไป airdrop กันดีกว่า
มันทำอะไรได้
เออมันต้องมีอะไรแน่ๆไป เอาเพื่อนกูเดินไปเฉยเลย เฮ้ย
พี่ค็อกเทลครับผมยอมแล้ว
เฮ้ยมึงไปหลบนั่นเดี๋ยวก็โดนสตีนหรอกมาดิ
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
กูดูไม่ได้เอา
นี่ไงหัวหน้าแก๊งเรา หรือเปล่าวะ สวัสดีครับ
ว่าไงน้องทำอะไรอยู่นี้
มาชิง airdrop ครับ
ออกมาชิงอดอบ
ใครวะไอ้ใหญ่อะ
เดี๋ยวพี่ช่วยบัตร
พี่จะติน
ขาวร่วงเลยวะเฮ้ย แดงนี่รวบทึบ สามร่วงสองอะ
อันนี้ทำไมเขาซัดกันเองครับเนี่ย เขามีเรื่องกันหรือเปล่า
เขามี story กันครับ
อ๋อ
สองแก๊งนี้เขามี story กัน
เฮ้ยเดือดปะวะ
ในทวิตเตอร์เดือดกว่า
อืม5 วิวะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพวกแม่ง
5 วิวะ เฮ้ยเขากำลังจะฉะกันแล้ววะ เฮ้ยเขาไล่เอาละดูดิดูดิเราดูกัน
เอาแม่งเลยครับพี่ชาย
โอ้ยสัตว์ กูลงกันลงกัน รอไหลรอไหล ดูต้นทางมีอะไรเปล่า รอรอรอ เฮ้ย
เอาคนนี้ป่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
แต่กูหน่วงว่ะ
กูเริ่มไม่ไหวละมึงเอาไงดิ เอ้ยช่วยแก๊งเรากัน ไล่ต่อยกัน เอ้าเหี้ยวาร์ปตัว
เฮ้ยโอ๊ย
ครับจบแล้วครับคุณหมอ
เอ้าจบแล้วเหรอ ใครได้ปะ
กูก็ไม่รู้กูวิ่งมั่วมา
<laughs> ก็กูมึงมั่วอยู่เลย เก็บไงวะ